สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น สำนักข่าว xinhua จากประเทศจีนรายงานว่าประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยุนซอกยอประกาศภาวะฉุกเฉินด้านประชากรศาสตร์ระดับชาติท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับอัตราการเกิดของเกาหลีใต้ที่ลดต่ำลงเป็นประวัติการณ์ สำนักงานประธานาธิบดีระบุว่ายุนได้ออกประกาศข้างต้นในที่ประชุมคณะกรรมาธิการประธานาธิบดีว่าด้วยอัตราการเกิดต่ำและประชากรสูงวัย โดยให้คำมั่นว่ารัฐบาลจะเร่งดำเนินงานจนกว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาอัตราการเกิดต่ำได้ อัตราการเจริญพันธุ์ทั้งหมดของเกาหลีใต้ซึ่งหมายถึงจำนวนทารกโดยเฉลี่ยที่ผู้หญิงคนหนึ่งอาจให้กำเนิดในช่วงชีวิตแต่ระดับต่ำเป็นประวัติการณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ในปี สองพันยี่สิบสาม น้อยกว่าอัตราที่จำเป็นต่อการรักษาจำนวนประชากรไว้ในระดับยาวซึ่งอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง รายงานเผยว่าจะมีการจัดตั้งกระทรวงวางแผนและยุทธศาสตร์ด้านประชากรซึ่งจะนำโดยรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกิจการสังคมเพื่อเป็นหน่วยงานหลักในการกำหนดนโยบายเกี่ยวกับอัตราการเกิดต่ำสังคมผู้สูงอายุและการย้ายถิ่นฐานในระยะยาว ยุนบอกว่ารัฐบาลจะมุ่งเน้นไปที่สามเสาหลักได้แก่การรักษาสมดุลของการทำงานและการใช้ชีวิตการให้บริการดูแลเด็กสาธารณะและการมอบสิทธิพิเศษในการซื้อบ้าน สำหรับด้านการรักษาสมดุลของการทำงานและการใช้ชีวิตรัฐบาลจะขยายระยะเวลาที่พ่อลางานเลี้ยงดูบุตรและเบี้ยเลี้ยงที่เกี่ยวข้องมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มอัตราการลาเลี้ยงดูบุตรของพ่อจากปัจจุบันที่ร้อยละ หกจุดแปด เป็นร้อยละ ห้าสิบ นอกจากนั้นรัฐบาลจะให้บริการดูแลเด็กสาธารณะสำหรับเด็กอายุ สามถึงห้า ปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายควบคู่กับการขยายโครงการหลักสูตรสำหรับเด็กหลังเลิกเรียนตามโรงเรียนประถมศึกษาส่วนครัวเรือนที่มีทารกเกิดใหม่จะได้รับสิทธิพิเศษในการซื้อบ้านพร้อมเสนอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแก่คู่รักที่แต่งงานใหม่